สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำฉีกปะภาพถังขยะกันนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะมีใบงานรูปถังขยะค่ะ แล้วก็จะมีกระดาษสีนะคะ จะมีทั้งหมดสี่สี ได้แก่สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะคะ จะแนบไว้ในใบงานรูปถังขยะ แล้วก็มีกาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆอาจจะแยกสีนะคะ จะได้ง่ายต่อการทำนะคะ การฉีกกระดาษนะคะ จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กๆให้แข็งแรงค่ะ ทำให้เด็กๆสามารถเขียนหนังสือวาดภาพได้สวยค่ะ เมื่อเด็กๆฉีกกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆทากาว ลงไปในใบงานของเราค่ะ แต่เราจะไม่ทาเยอะนะคะ เพราะว่าการทากาวเยอะๆจะทำให้กระดาษเละหรือว่าอาจขาดได้เลยค่ะ พอเราทากาวไปจนทั่วแล้วนะคะ เราก็จะนำกระดาษสีที่เราฉีกค่ะติดลงไป ค่อยๆติดลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอติดเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้แบบนี้ค่ะ ถ้าเด็กๆไม่รู้ว่าถังขยะสีไหนเป็นสีไหนนะคะ ให้เด็กๆสังเกตตรงด้านบนค่ะ จะมีรูปถังขยะแต่ละสีอยู่นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ ก็จะเป็นการฝึกการสังเกตของเด็กๆด้วยนะคะ ว่าจะสามารถติดถูกสีหรือเปล่า ของคุณครูก็เสร็จแล้วนะคะ
I know
ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆล้างมือให้สะอาด
I would be nothing without
แล้วก็เก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนุ่มนิ่มขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
my dear.